ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ภายใต้การบริหารงานโดย นางอภิญญา อ่อนสำอาง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านผือ ภูมิใจนำเสนอ ผลิตภัณฑ์กศนดีเด่น กล้วยแปรรูป กล้วยเบรคแตก กล้วยอบเนย จากกศน.ตำบลบ้านค้อ อำเภอบ้านผือ ประวัติความเป็นมา จากอดีตมีการแปรรูปกล้วยน้ำว้าเพื่อถนอมอาหาร แต่ในปัจจุบันสามารถแปรรูปกล้วยน้ำว้าเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งสามารถทำได้หลากหลายวิธี เช่น กวน อบ ทอด และนึ่ง เป็นต้น ปัจจุบัน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.ตำบลบ้านค้อ มีนักศึกษาและประชาชนที่เคยเข้าร่วมอบรมการแปรรูปกล้วยน้ำว้า และได้นำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ คือ คุณฤทัย ศรีหาปัญญา มีช่องทางการจัดจำหน่ายดังนี้ 1. เปิดร้านที่บ้าน 2. จำหน่ายทาง Facebook 3. กลุ่มเพจอำเภอบ้านผือ 4. Line Application และได้เข้าร่วมการอบรม การขายออนไลน์ การสร้างแบรนด์จากกศน.ตำบลบ้านค้อ ตลอดจนการเรียนในชั้นเรียน แล้วนำมาต่อยอดในการทำธุรกิจของตัวเอง ทำให้เพิ่มยอดขายและเพิ่มลูกค้าได้เป็นอย่างดี กศน.อำเภอบ้านผือ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ